สวัสดีค่ะ เช้าวันที่ 27 กรกฎาคม 2524 นะคะ ตอนเช้าประมาณ 6:20 น.ที่ระเบียงบ้านเรา เขาเต่าจังหวัดประจวบนะคะ ประจวบคีรีขันธ์ มีหาดสวยมาก วันนี้พระอาทิตย์ก็ยังไม่ได้ขึ้นมาโชว์โฉมที่สวยงาม เพราะวันนี้มีเมฆหมอกค่อนข้างหนาทึบนะคะ ระเบียงบ้านของเรามองไปเห็นปราณบุรีค่ะ อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบนะคะ สวยงามร่มเย็น มีความสุขทุกครั้งที่กลับมาเมืองไทยแล้วก็ได้มาพักที่บ้านเรา มีสระน้ำติดกับทะเล ขึ้นจากทะเลก็มาเล่นน้ำในสระ มีบ่อให้เล่นให้แช่ มีความสุขมากค่ะ ตอนนี้เวลา 7:20 น.เมฆหมอกหนามาก ทำให้พระอาทิตย์ของเราถูกบดบังแสงไปนะคะ พยายามขึ้นให้พ้นจากเมฆหมอกค่ะ แต่ก็ชมแล้วก็สวยงามไปในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ อากาศเย็นสบาย วันนี้ลมไม่แรงมาก สบายสบาย ทุกครั้งที่กลับมาและมาที่นี่ เราก็จะมีความสุขมาก ฝั่งทะเลเป็นฝั่งหน้าบ้านของเรานะคะ เพื่อนๆมาเที่ยวบ้านเราคงมีความสุข